ตะคืนพระรามสูรกับนางมณีเมขลาเปิ้นก็แย่งชิงดวงแก้วแห่งมหาสมุทรกั๋นดังสนั่นปั่นปื้นเนาะ มันก็ดึกอะละละนะ เฮาก็ได้ยินเสียงอะหยังบ่ฮู้หล่นดังตุ๊บอี้นะ จัดดังนะ วันนี้หม่อมป้อก็เลยแวะไปใจ๋ป่าหิมพานต์หลังบ้านสักหน่อยอี้นะ เอ้ยก็นึกว่ากระสวยยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวลงมา เป๋นว่าเป๋นเทพธิดาดอยคอยฮักกิ๋นนักๆ ระวังเจ็บหัวเข่าแหมมอเนาะ มันก็หักหั้นดังควบอี้นะ ก็จ๋ำเป๋นนะกั๋นเนาะ หม่อมป้อก็เลยได้อัญเชิญมาหื้อหม่อมแม่จัดก๋านรังสรรค์เป๋นเมนูแห่งสวรรค์วันนี้นะ ซึ่งก็คือแกงเทพธิดาดอยใส่แอนโชวีไดเอท ต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดนะจ๊ะนะจ๊ะ ส่วนวิธีก๋านทำหั้นนะ อย่าหาสาระในคลิปนี้เลย เพราะว่ามันบ่มี ตั๋วเฮานั่นก่ำลังตื่น ตื่นมาก็ปะเทพธิดาดอย ดอย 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 อยู่ในหม้อกับแอนโชวีไดเอทเรียบร้อยแล้ว พร้อมหยอกพร้อมรับประทานอัญเชิญเข้าปากลำบากหัวเข่าแหมละวันนี้ เฮ้ย